สวัสดีครับเจอกับแชมป์อีกแล้วนะครับกับเพื่อนๆชาวโซเชียลตอนนี้เราอยู่กันที่วัดหัวลำโพงนะครับ กับแก๊งนางฟ้าศรีสวัสดิ์นะครับ
เริ่มคือดำค่ะ
อันนี้นัตตี้ เอมมี่ แล้วก็ทอฟฟี่นะครับ ก็ตอนนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
มาครับไหว้พระ
มาเวียนเทียน
มาทำอะไรนะครับ
ไหว้พระครับเวียนหลังจาก
มาเวียนเทียน
เออ
ทำบาปมาเยอะแล้วทำบุญบ้าง คนมีบาปตั้งแต่กำเนิดนะคะ
คนไหนเป็นคนมีบาปมั่ง
เกิด
คนไหนเยอะที่สุด
เกิดมาเป็นตุ๊ดก็บาปแล้วนะฮะ
คนนี้ใช่ไหม แค่เป็นตุ๊ดก็บาปแล้ว
แค่พูดก็บาปแล้วค่ะ
ก็ตอนนี้ก็
พวกเราต้อง
ใช่เป็นวันวิสาขบูชานะครับ ก็อยากให้ชวนชวนให้เพื่อนๆมาทำบุญไหว้พระ แล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสากลของโลกด้วย ก็เพื่อนๆมีอะไรอีกไหมเอ่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะแต่ควรจะปรับให้
ไม่มีครับ
เออมีเรื่องจะเมาว่าที่
ขาวนะ
ว่า
นี่ผู้เกมมาทำบุญเยอะมาก หล่อด้วย
แล้วไงเอ่ย
อิจฉาค่ะ
อิจฉามากไหม
มากๆเลยค่ะ
ทอฟฟี่คะ
ฮะ
เราเข้าวัด
ทำไมล่ะ แล้วแล้วตัวเล็กล่ะว่าไง ตอนนี้เรื่องของตัวเล็กอ่ะเคลียร์เลยเคลียร์ปัญหาเลยตอนนี้
อ่า ตอนนี้ก็ยังยังรักกันดี
ตอนนี้ก็ยังรักกันดีอยู่
ใช่ยังรักกันดีอยู่ <laughs> มั้ง
แล้วที่วันเวอร์วันเวอร์ใน เฟซบุ๊ก นี่คืออะไรเอ่ย
คือเรา
สร้างกระแสสร้างกระแส
ไม่ใช่ คือเราคิดไปเองว่าเขาอะไม่รักเรานอกใจเรา
สร้างกระแส
เอ่อ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยเป็นทั้งหมดเป็นการคิดของเราเอง เราผิดเองที่เราคิดเอง
จริงจริงๆแล้วเป็นการคิดของเราเองก็คือว่าคิดว่าเขายังรักเรา แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้รักเราเลย
เขาไม่รักแล้ว
เราลงแบบ
<laughs> ตอนนี้เขามีคนอื่นเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหม
จ้ะ ใช่ครับ
แล้วเราก็มีคนใหม่เรียบร้อยแล้วด้วย
ยังไม่มียังไม่มีตอนนี้ขอให้โฟกัสเรื่องงานดีกว่านะครับ
เรื่องเรื่องงานตอนนี้มีงานอะไรจ๊ะ
เรื่องงาน ก็นี้ก็มีผลงานอ่าถ่ายแบบค่ะนิตยสารพระเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สัตว์โลกค่ะ
เอ่อ
สารคดีสัตว์โลกค่ะ
อันนี้ได้ข่าวว่าวันที่สิบหกจะไม่อยู่จะไปเดินแบบที่ปารีส
ใช่ค่ะ
เห็นเห็นประกาศอยู่ในเฟซบุ๊ก
ปารีสปารีสพาหุรัตตรงนี้ค่ะ
<laughs> เห็นประกาศว่าวันที่สิบหกจะไม่ไปงานวันเกิดเอ็กซ์ศรีสวัสดิ์
ไป ใช่ไปเดินแบบ ไปเดินแบบที่พารัสค่ะไม่ใช่ปารีสพารัสแค่พี่ผิดนิดนึงเอง
แล้วเอมมี่ล่ะครับมีอะไรฝากไหมไม่เอ่ย
ไม่มีใช่หล่อมากเลยค่ะ
คนไหน <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ก็มาทำบุญกันเยอะๆนะครับ
ยุบหนอพองหนอค่ะ
ในวันวิสาขบูชาวันนี้นะครับ ก็บ๊ายบายไปแล้ว